สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสาคูมันม่วงสูตรนึ่งทำกินเองแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของมันม่วง 150 กรัมนะคะ
ม่วงค่ะ
ปอกเปลือกล้างให้สะอาดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นนำไปต้มให้สุกดีเลยค่ะ ต้มสุกดีแล้วนำมาบดให้ละเอียดดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 กรัมนะคะ ความหวานตามชอบค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จนเกลือน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ จากนั้นใส่สาคูเม็ดเล็กลงไปประมาณ 130 กรัมค่ะ ส่วนสาคูเม็ดเล็กนะคะนำไปล้างให้สะอาด 2-3 น้ำนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นใส่ลงไปในชามผสมที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ จากนั้นเติมกะทิลงไป 100 ml ค่ะ กะทิที่ใช้วันนี้นะคะ เราใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นเตรียมถาดหรือว่าพิมพ์นะคะ ใช้กะทินะคะลูบให้ทั่วพิมพ์ค่ะ จะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ แล้วใส่ขนมลงไปเลยค่ะ แล้วเกลี่ยหน้าให้เรียบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำไปนึ่งได้เลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดได้ที่นำขนมลงไปนึ่งเลยค่ะ จะใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ หลังจากที่เรานึ่งจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนมสุกดีแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นปิดไฟพักไว้ให้เย็นนะคะ เรามาเตรียมส่วนของมะพร้าวขูดขาวค่ะ มะพร้าวขูดขาวตามชอบค่ะนำไปนึ่งประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วคลุกเกลือเล็กน้อยนะคะกันเสียค่ะ จากนั้นนำขนมที่พักไว้จนเย็นดีแล้วนะคะ มาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมตามต้องการได้เลยค่ะ แล้วนำมาคลุกกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะขนมมันม่วงสูตรนึ่งลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ